สวัสดีจ้าแม่สินจ้าแม่สินมาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายวันที่ 2 มิถุนายน ปี 2564 ราคาทองคำปรับตัวลดลงเล็กน้อยกลับมาทดสอบบริเวณ 1,895 ดอลลาร์อีกครั้งหนึ่งในขณะที่ภาพรวมกองทุน SPDR มีการเข้าซื้อทองคำเพิ่ม 2.62 ตันปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ 1,045.83 ตันด้านทองคำทำสูงสุดบริเวณ 1,916 ดอลลาร์ก่อนที่จะมีแรงเทขายทำกำไรปิดตลาดที่บริเวณ 1,902 ดอลลาร์ด้านตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐโดยทั่วไปนะคะทรงตัวกรอบข้างโดยยังอยู่แถว 89.87 จุดนะคะ ขณะที่นางลาเอลเบรนาร์ดสมาชิกบอร์ดบริหารของเฟดยังคงมองเศรษฐกิจฟื้นตัวได้ไม่ถึงเป้าที่เฟดกำหนดราคาทองคำเคลื่อนตัวในทิศทางขาขึ้นโดยมีแรงเทขายทำกำไรเป็นช่วงๆคาดทองคำจะแกว่งตัวในกรอบบริเวณ 1,895 ดอลลาร์และแนวต้านนะคะอยู่ที่บริเวณ 1,920 ดอลลาร์ยังแนะนำเก็งกำไรตามทิศทางขาขึ้นในส่วนของโกออนไลน์และโกโคเมกนะคะคาดจะเคลื่อนตัวระหว่าง 1,895 ถึง 1,920 ดอลลาร์แนะนำทำกำไรขาขึ้นสภาวะโดยองค์รวมเป็นขาขึ้นนะคะมี stop loss เสมอแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากแม่ทองสุขมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะบ่ายที่ 2 มิถุนายน ปี 2564 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 27,850 บาท ขายออก 27,950 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 27,348 บาท 64 สตางค์ ขายออก 28,450 บาท ณ เวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอนะคะ ก็เป็นเวลา 14:05 น.ตอนนี้มีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมด 4 ครั้งแล้วด้วยกันนะคะ ครั้งที่ 4 ปรับลดลงไปอีก 50 บาทนะคะ สรุปรวมณตอนนี้ราคาเป็นลบไปที่ 150 บาท
แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมมีคำแนะนำติชมแม่สินตรงไหนนะคะอยากให้แม่สินปรับปรุงตรงไหนบ้างนะคะก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะและยังไงนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวันขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ